สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thai Overseas Channel ของเราอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนื่องจากว่าฝนตกพายุเข้านะคะ ไปไหนไม่ได้ ติดอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็จะพามาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ <laughs> เวลา บ่ายโมงครึ่งเนาะทาน กินร้านเรียบร้อยแล้ว วันนี้ทำอะไรกิน เพราะว่าฝนตกต้มมาม่า <laughs> ต้มมาม่ากินค่ะ จะได้อุ่นๆสบายเนาะก็แค่มาม่าห่อเดียวกับไข่แล้วก็ผักกาดขาวอร่อยเวอร์ค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราพาเข้าครัวอบเค้กค่ะ ชื่อว่า Walnut and date cake นะคะ ก็คือใช้ Walnut นะคะ Walnut ก็คือสับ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 เนาะสับห้าสิบกรัมค่ะ เราทำไปพร้อมกันดูสูตรไปพร้อมกัน Walnut ห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น อินทผลัมค่ะ ใช้อินทผลัมแบบไหนก็ได้ แต่ว่าที่นี่เขาจะมีขาย มาจูนะคะ ซึ่งอร่อยนุ่มหอม ใหญ่ แกะเม็ดออกแล้วก็ chop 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 นะคะ สับสับสับนะคะ แล้วก็ใช้ สองร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะแรกเลยเริ่มเลยนะคะ ส่วนผสมเนี่ยจะบอกไปด้วยทำไปด้วยนะคะ ก็คือ เอาเป็นว่าเริ่มด้วย Walnut นะคะ chop chop เสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยแยกนะคะ แล้วก็เอาน้ำร้อนนะคะ แล้วบอกว่าเอาน้ำร้อน สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเราใส่ลงไปนะคะ เขาบอกว่าให้ดูว่าแค่ให้มันแค่ให้มันท่วมท่วมท่วมอินทผลัมนะคะ อย่าใส่ลงไปทั้งหมดทีเดียวเนาะ ค่อยๆใส่ลงน้ำน้ำร้อนต้มเดือดเนาะประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ที่ทั้งนั้นเนาะเหมือนที่บอกว่าค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ทั้งหมดเนาะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็ท่วมละ เห็นไหมคะ แค่เอาให้ท่วมนี้ก็พอเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยให้ใส่ เขาบอกว่าหลังจากนั้นก็ให้ใส่ เบกกิ้ง เบกกิ้งโซดานะคะ เอ่อไบคาร์บอเนตโซดานะคะ one teaspoon ค่ะ ก็คือหนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชาแบบพอดีเนาะนะคะ หนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็ คนคนคนแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ โอเคเราแยกไปเนาะประมาณสิบนาที ทีนี้พอเราช่วงที่เรารอตัวนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาทำส่วนผสมอื่นๆในอีกในอีกโบหนึ่งนะคะ ในอีกกะละมังหนึ่ง ตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยเราทำ preheat oven ไว้เลยนะคะ เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ จะใช้เวลาอบประมาณ สี่สิบห้านาที แล้วก็ Tin ที่เราใช้นะคะ bake tray ที่เราใช้นะคะจะเป็นเก้าคูณสิบสอง เก้าคูณสิบสอง แล้วก็ใส่ กระดาษไปเลยนะคะทาไว้เลย เราเตรียมเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเก้าคูณสิบสอง อินช์นะคะ แล้วก็ใส่เอาไว้ เดี๋ยวจะอบประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาใส่อะไรแป้งนะคะในโบนี้ ส่วนผสมทั้งหมดที่เหลือเราก็ผสมเลยนะคะ เราจะใส่แป้งแป้งอเนกประสงค์นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม โอเค แป้งอเนกประสงค์ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ชั่งกันเลยนะคะ โอเค อย่างที่บอกว่า <laughs> ช่อง Overseas Channel ของเรานะคะ ก็จะเพราะว่าเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เก่ง ทำอาหารไม่เป็น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำก็จะเปิดเมนู แล้วเราก็จะทำไปพร้อมกันเลยค่ะ จะได้ลุ้นกันว่าจะกินได้หรือจะเททิ้ง สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ เรียบร้อย แล้วก็จากนั้นก็ใส่น้ำตาล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ อันนี้เราก็เป็น caster sugar นะคะ สอง สองร้อยยี่สิบห้า กรัมเรียบร้อยค่ะ โอ้ เกือบหมดอ่ะ <laughs> เกือบหมด ต้องใส่แบบนี้เลย น้ำตาลแล้วมีอะไรอีก น้ำไปเรียบร้อย น้ำตาลแล้วก็ไข่นะคะ เอาก่อนที่จะใส่ไข่เราใส่ของแห้งก่อนดีกว่า เอ่อ เกลืออีกหนึ่ง teaspoon นะคะ พอดีเกลือ ยัน <laughs> กระปุกเกลือยันยันสูตรเอาไว้ <laughs> โทษนะ เกลือเราใช้เกลือสีชมพูนะคะ เกลือหิมาลายันก็ใส่ไปเลยค่ะ หนึ่ง หนึ่ง teaspoon นะคะ เกลือแล้วก็ เกลือเสร็จแล้วก็เนยนะคะ เนยใช้ เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ เนยไว้ให้นิ่มก็คือตรงนี้ ถ้าดูวิดีโอที่แล้วจะรู้ว่าบ้านเราใช้อาก้านะคะ เป็นเตาโบราณ ทีนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะร้อน เราก็จะเอาเนยวางเอาไว้เพื่อให้เขานิ่มนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเอาไปละลาย แล้วก็ไข่ ไข่หนึ่งฟอง ไข่ตีเขาก่อนนะคะ นี่นะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ ขนาดไหนก็ได้ Vanilla extract นะคะ แล้วก็ baking powder หนึ่ง teaspoon ด้วย เมื่อกี้เราใส่โซดาคาร์บไบคาร์บอเนต อันนี้เป็น baking powder นะคะ เบกกิ้งพาวเดอร์ก็หนึ่ง หนึ่ง teaspoon เหมือนกันนะคะ ก็คือใส่ลงไปเลยเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ แล้วก็ vanilla extract ก็หนึ่งเหมือนกันนะคะ โอเค ของช่างเราเสร็จหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาวานิลา <laughs> ทุกครั้งเราทำก็จะทำไปพร้อมกันแบบนี้นะคะ ถ้าใครดูวิดีโอก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่า เราจะลุยไปแบบนี้ค่ะ คือสุดท้ายแล้วกินได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้นะคะ โอเค ผสมลงไปเนาะ แล้วก็ เนย เขาแค่บอกว่า soften นะคะ เขาไม่ได้บอกว่าให้เราละลายเนาะ แค่ soften it มันก็ soft แล้วเราใส่ไปเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ ปนเลยค่ะ ปนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้เนาะเขาก็บอกว่าให้ค่อยๆ ให้ค่อยๆบี้ผสมลงไปนะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ เป็น vanilla extract เนาะ หนึ่ง teaspoon เหมือนกันนะคะ ใส่ไปเลย โอเค นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปด้วยเลย ไข่นะคะ เทลงไปเลย เพราะว่าเรา เรา เมื่อกี้เราเขาเรียกอะไร เรา soak เขาแล้วนะคะ อันที่สามนะคะ ในพอเราผสมพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย นี่นะคะ เราใส่แบบนี้แล้วเนาะ ทีนี้เราก็ใส่ Walnut ลงไปด้วย Walnut ลงไปด้วยเลย ไม่รู้ เอ่อนะคะ เราก็ใส่ตัวนี้เนาะ เขาบอกว่า เพราะว่าเรา soak เขาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เราก็จะใส่ลงไป อันนี้คือเราเราสับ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 แล้วเนาะ เห็นไหมคะ เขาจะนิ่มแล้ว ทีนี้การที่ทำให้มันนิ่มเนี่ย เขาบอกว่ามันจะทำให้เค้กเนี่ยยิ่งยิ่งนุ่ม อ่า เฮ้ย มันก็ดีอยู่นะโอ้ยเกือบทำเป็นคุกกี้ได้เลยอ่ะ โอเค แล้วเราก็ค่อยๆใส่ลงไปเนาะ เอาแบบนี้เลย เขาให้ใส่น้ำมันลงไปด้วยนะที่จริงอ่ะ คือเราไม่ได้ใส่นมใส่อะไรเนาะ แต่ว่าเราใส่น้ำของตัวนี้แทน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะ เห็นไหมคะ มันก็จะ mix กันแบบนี้ เฮ้ย ดูดีอยู่นะ ดูดีเวอร์ ประมาณนี้นะคะ ต้องใส่ไปอีกเนาะ มันจะได้หอมหอม ใส่ไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร รอบนี้เราจะ ใช้ spatula แทนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ยังไงเนี่ย เราก็เพิ่ม เพิ่ม ingredient แล้วกันเนาะ แต่ว่าหน้าตอนนี้เนี่ย เราก็ ทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ ทิ้งเลย เมื่อกี้เอาฝาไปไว้ไหน ปิดก่อนเนาะใส่ครบทุกอย่างแล้วใช่ไหมเนี่ย น่าจะนะ <laughs> เหมือนเดิมค่ะกินได้ก็กิน กินไม่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ให้เข้ากันให้ดีก่อนเนาะ ไม่รู้ว่ามันเหลวไปไหมเนาะแต่ว่าจำได้ว่าเวลาทำมันนั้นน่ะ บานาน่าเค้กอะค่ะ มันก็จะเหลวเนาะประมาณนี้แหละมั้ง โอเคนี่เราทำไปแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวหน้าตามันก็จะออกมาประมาณว่าเป็นเค้กเป็นตัดเป็นชิ้นๆเขาบอกว่าตัวนี้เหมาะสำหรับกินกับ afternoon tea นะเรียบร้อยแล้วนะคะผสมกันคิดว่าประมาณนี้สวยแล้วเนาะ เอาให้ดูทีนี้ใครมีความเห็นอะไรนะคะมีอะไรแนะนำก็บอกมาได้นะคะโดยเฉพาะคนที่ทำเขาเรียกอะไรทำเบเกอรี่เก่งๆนะคะมีอะไรแนะนำก็แนะนำได้เลยค่ะเพราะว่าอันนี้คือของ เราเนี่ยจะเป็นคนที่ บอกเลยว่า <laughs> ทำไม่เป็นแล้วก็ปกติถ้าถ้าเข้าครัวนะคะ ตอนอยู่เมืองไทยคือทำกับข้าวไม่เป็นแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นแต่พอเรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำก็นอกจากนี้เนี่ย คือที่เนี่ยค่ะถ้าเราไปกินที่ร้านอาหารคือรสชาติมันก็ไม่ได้ถูกปากเราเนาะถ้าเราทำเองเราก็ได้รสชาติที่เราเราต้องการแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยเราก็รู้ว่าของไทยเราจริงๆคือใส่อะไรรสชาติเป็นยังไงเราคนไทยถึงเราทำไม่เป็นเราก็จำรสชาติได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้ยากที่เราจะทำนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยเรื่องเบเกอรี่เนี่ยปกติคือไม่เป็นเลยมองว่ามันยากแล้วอีกอย่างเมืองไทยเรา เมืองไทยเราคือร้านเบเกอรี่เยอะมากอร่อยมากแล้วก็หลากหลายมีให้เลือกเยอะมากมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำ <laughs> แต่พอเราอยู่ที่เนี่ยค่ะมันไม่เหมือนกันมันไม่ได้มี choice ขนาดนั้นเดี๋ยวให้ดูให้ดูหนังสือที่ เขาเขาจะเป็นอะไรไหมถ้าเราให้ดูว่าหนังสืออะไรหนังสือ recipe อะค่ะ เอ่อไม่งั้นเราให้ดูเอ่ออันนี้สูตร <laughs> สูตรที่ทำคือช่องนี้เนาะที่ที่บอกว่า ทำสูตรเอ้ยก็แอบเห็นแล้วนะว่าชื่อหนังสืออะไรเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้เขาจะเป็นลิขสิทธิ์หรืออะไรไหมก็ไม่น่าจะเนาะ โอเค <laughs> ยังไงก็แนะนำด้วยนะคะเราทำ preheat oven ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเดี๋ยวเราจะใช้เวลาอบประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะนี่เรา เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย โอเค ใครอยากรู้อะไรหรือว่า <laughs> ใครอยากใครต้องดูหลายๆรอบนะจะได้ <laughs> จะได้จดสูตรไว้ทำนะคะครั้งที่แล้วทำคุกกี้นะคะถ้าใครลองทำแล้วก็ ส่งมาบอกกันบ้างนะคะว่า อร่อยหรือเปล่าแต่ว่าที่นี่เนี่ยทำเสร็จแล้วอย่างที่บอก <laughs> ได้ทั้งหมดประมาณห้าสิบกว่าชิ้นทีนี้เนี่ยมันเยอะ พอมันเยอะทำยังไงเราก็เอาไปแจกเพื่อนบ้าน ปรากฏว่า ได้คำชมและคำขอบคุณมาเยอะมากเขาก็บอกว่า อร่อย <laughs> ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าอร่อย นะคะ บอกเลยว่าดูดีมาก หวังว่า มันจะอร่อยมันหน้าตาเนาะอย่างที่บอกกินได้กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> ทิ้งไม่ได้ค่ะเสียดายของ ของมันแพง อ่ะให้ดูนะคะก่อนที่จะเข้าเตาอบเนาะอันนี้นะคะก็คือก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบแล้วก็พออบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงเนาะแล้วก็ว่ามันจะออกมาอร่อยหรือเปล่า มันเป็นอาก้านะคะเปิดแล้วก็เอาเข้าไป สี่สิบห้านาทีนะคะ สี่สิบห้านาทีนะเดี๋ยวบอกแต่ว่าเนื่องจากอากาศบ้านเราอาจจะอาจจะร้อนกว่าเราก็จะใช้เวลาประมาณสี่สิบ สี่สิบนาที เราใส่สักสี่สิบนาทีเนาะเอาสี่สิบเอ็ดนาทีก็ได้ค่ะแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดดูอีกทีนึงถ้าเกิดว่าเขาไม่โอเคเราก็ค่อยใส่เข้าไปอีกค่ะทีนี้แล้วเดี๋ยวพอว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะคะเพราะว่า นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ถ้าเวลาเราอยู่เมืองไทยอ่ะเราเราเราออกไปหาซื้อกินข้างนอกอ่ะข้อคือถ้าเราแบบตัวคนเดียวหรือสองคนนะคะมันก็ออกไปกินร้านข้างนอกเราก็ไม่ต้องมา ทำความสะอาดเนาะแต่ว่าจริงๆมันก็มันก็ก็มีข้อดีเนาะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเองอะ่ะมันมันภูมิใจที่ได้กินของเราเองโอเคเอาเป็นว่าขออนุญาตล้างทำความสะอาดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอบเสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึงโอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะโอเคนะคะตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะสี่สิบเอ็ดนาทีถึงสี่สิบสองนาทีได้เวลามาลุ้นกันค่ะว่าจะกินได้หรือจะเททิ้งนะคะ ชาดา โอเคนะคะเราจะเปิดนะ ว้าว โอ้ โหนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรารอให้เย็นแล้วเดี๋ยวจะตัดให้ดูแล้วจะชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าแล้วก็เอ่อถ้ายังไงเนี่ย ถ้าเกิดอร่อยก็จะบอก <laughs> ไม่อร่อยก็จะบอกแล้วสุดท้ายแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองทำดูนะคะก็ลองดูเนาะเอ่อว่าจะเป็นยังไงของ อันนี้จะออกมาหน้าตาเหมือนหน้ามันจะไหม้หน่อยๆเนาะอาจจะนานไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าที่นี่ใช้เตาอาก้าแบบนี้นะคะไม่เหมือนกับเตาอบทั่วไป นะคะโอเค เดี๋ยวรอให้เย็นประมาณ รอให้เย็นก่อนนะคะดูหน้าตาดูดีมากเลยค่ะแล้วก็หวังว่ารสชาติก็จะอร่อยเหมือนกันส่วนใครที่ไปลองทำนะคะก็อย่าลืมบอกตอบกลับมาด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรยังไงส่วนคนที่ลองทำคุกกี้แล้วก็อย่าลืมเหมือนกันนะคะออบอกมาด้วยว่าทำแล้วดีไหมแต่ขอบอกเลยว่าคุกกี้ทำขายได้เลยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาตัดให้ดูกันว่าจะหน้าตารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะตัดแล้วเรียบร้อยนะคะจะให้ดูหน้าตาออกมาประมาณนี้เลยค่ะดูใกล้ๆเนาะเราจะเทสให้ดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะโอเคเอาตรงนี้แล้วกันเฮ้ยเค้กมันก็นุ่มอยู่เนาะ นะคะ นี่นะคะก็จะเป็น มีเนื้อของ Walnut แล้วก็เนื้อของ อินทผลัมเนาะ อืม อืมอร่อยไม่หวานมาก ไม่หวานมากแต่ว่า แต่ว่า เนื้อแป้งข้างบนนะคะไม่รู้ว่ามันต้องรอให้เย็นแล้วมันถึงจะนุ่มหรือเปล่ามันจะมันจะหนึบหนึบหน่อยเนาะ เนื้อแป้งข้างบนอะ ดู เห็นไหม ได้ยินเสียงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเนื้อแป้งด้านบนอะเขาจะหนึบหนึบหน่อย แต่ว่าเนื้อเค้กอะอร่อยแล้วก็ไม่หวานมาก อืม มันจะมีความหวานและความหอมของอินทผลัมอะค่ะ นี่เหมาะมากกับกินกับชาร้อนๆถ้าใครเปิดร้านเค้กหรือว่าไม่ใช่ ถ้าใครเปิดร้านเค้กอยู่แล้วนะคะลองแนะนำหรือว่าลองทำดูเนาะปรับสูตรนิดหน่อยมันมันอร่อยมากอะ่ะ มันก็ได้นะจะบอกว่าเพื่อสุขภาพก็ได้นะเพราะมันมีอินทผลัมอร่อยค่ะลองทำดูเนาะแต่ว่าอันเนี้ยที่มันแข็งด้านบนอะไม่ไม่ใช่มันแข็งเนาะ มันมันมันหนึบกว่าด้านบนอ่ะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าต้องรอให้เย็นก่อน มันถึงจะนุ่มหรือว่าอะไร นี่เห็นไหมมันจะมี Walnut นะคะ จะมีเนื้อ Walnut แล้วก็เนื้อของอินทผลัมอยู่เนาะก็จะแบบอร่อย อืม ขอบคุณที่ดูนะคะ แล้วก็ดูจนจบ <laughs> ถ้าเกิดใครทำแล้วมีคอมเมนต์อะไร หรือว่าใครดูวิดีโอแล้วมีข้อแนะนำมีคอมเมนต์อะไรก็ยินดีนะคะ เพื่อที่อยากจะปรับปรุงให้วิดีโอของเราดีขึ้น ถ้าใครอยากให้ทำในหัวข้ออะไร หรือว่าอยากให้ทำเค้กอะไร หรือว่าอยากให้ทำกับข้าวอะไร ก็บอกได้นะคะ แนะนำมาได้ แล้วก็จะจะจะค้นหาสูตรที่ดีที่สุด แล้วก็ทำไปพร้อมกัน ส่วนที่ถ้าใครชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ กดกดอะไรล่ะ กด subscribe กดอันนี้อย่างที่บอกว่าเราเป็นวิดีโอยังฝึกอยู่เนาะ เพราะว่าไม่เคยทำแล้วก็แต่อยากทำแล้วก็ก็เลยถ้าใครมีอะไรแนะนำก็ยินดีรับฟังค่ะ แล้วก็ฝากช่วยแชร์ ฝากบอกเพื่อนๆให้ช่วยดูใครก็ได้นะคะ เผื่อว่าใครอยากจะทำเค้กอยากจะเปิดร้าน หรืออยากจะทำกินเองอยู่ที่บ้านในช่วงล็อกดาวน์นะคะ ก็จะพาทำไปด้วยกันค่ะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บาย.